สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นกลางปีนะครับ 2023 นะครับนะ ก็เกมมันก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะแต่ว่า ก็ยังมีผู้เล่นใหม่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาทำคลิป เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเล่นใหม่ของ 2023 ให้ดูแล้วกันนะครับว่า ควรจะใช้ ตัวอะไรจัดทีมยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ยังใช้ทีมเดิมๆได้นะครับนะ นี่ก็คือเริ่มให้ดูแบบว่าใหม่ๆเลยนะครับนะแบบเริ่มต้นเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราให้มันผ่านทุกอย่างของหมดก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวผมก็ค่อย อธิบายว่า สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ ที่เริ่มต้นใหม่เลยนะครับใหม่แบบเมื่อกี้เลยนะครับแบบขึ้นมาแอนิเมชันมาแล้วก็เข้ามาตรงนี้เนาะ ควรจะจัดทีมยังไงนะครับ ควรจะใช้ตัวไหน ควรจะอัพเลเวลถึงสักเท่าไหร่ดีอะไรประมาณนี้นะครับนะก็ รอก่อนแล้วกันนะครับ อัพเลเวลครับเร็ว มาสิ กดตรงนี้ติ้งนะครับกดสิวะกดติ้งโอเคปิดมา เยี่ยมมากมีกดถูกใจเยี่ยมมาก จริงๆขั้นตอนนี้ข้ามไปก็ได้เนาะแต่ว่า ไม่อยากข้ามนะครับก็ท่านผู้ชมถ้าอยากข้ามกดข้ามเลยนะครับ skip ได้เลยนะครับแต่ผมก็จะทำให้มัน จนถึงผมเป็นอิสระแล้วผมถึงจะ เริ่มอธิบายว่าควรใช้อะไรยังไงนะครับนะ แย่แล้วมันมาแล้วโหตกใจอะไรกันนี่นะครับ นึกออกแล้ว เราก็ใช้ลูกไฟสินะครับ ลูกไฟกดที่ลูกไฟนะครับตรงไหนตรงนี้เหรอ ติ๊ก ตุ้มว้าสุดยอดนะครับสุดยอด <laughs> โหที่นี่มากันเยอะเลย5ตัวเมื่อกี้มากี่ตัวนะ3ตัวใช่ไหม ติ๊งติ๊งทำอะไรทำอะไร หินเขียวหินเขียวที่เราเรียกกันหินเขียวนะครับ ไปกาชาอีกรอบนึง เราก็จะได้เจ้าหมามอกค่ามานะครับ คือเกมมัน fix อยู่แล้วครับ2ตัวแรกเนี่ย ยังไงก็จะเป็นไอ้เจ้า มอกค่ากับไอ้เจ้าสลามเขียวนี่แหละนะ เซิร์ฟสายลงไปตรงนี้นะครับ ให้มอกค่าช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับอิสระหรือยังอิสระหรือยัง โอเคตอนนี้ก็ อิสระแล้วนะครับนะ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับตรงนี้จะเป็น speed 1แล้วก็จะเป็น โฆษณาเพื่อดู speed 2นี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าเกิดว่า คนเล่นลงเกมใหม่ๆอ่ะแต่ของผมมันมี speed 2เพราะว่าอ๋อไม่มีดีกว่านี่มีเหมือนกันอ่ะนี่ครับก็คือ ผมอยากบอกว่า speed เนี่ยซื้อเลย100ผมว่าคุ้มมากนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับอันนี้ได้ gem 300เลยเหรอว้าว300นี่ไปทำอะไรได้วะเดี๋ยวนะดูนะ300โอ้ข้างตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังนะครับนะโอ้นี่ไงนี่ไง ถ้าอยากดูต้องกด speed บอกเลยว่าคุ้มมากซื้อเลยนะครับนะเนี่ย ข้ามขั้นไปแล้ว อ่ะก็นะครับ หลังจากที่ตอนที่ผมอิสระแล้วเนาะอยากอธิบายว่าสิ่งที่เราจะควรหานะครับ เดี๋ยวขอดูกระเป๋าสิ อันนี้ของใหม่ที่มีขึ้นมาเนาะ ขอดูเมลที่มีเมลไหม ไม่มีสักก้อนครับอ่ะนะครับ ก็จะอธิบายนะครับว่า สิ่งที่ควรทำนะครับสำหรับมือใหม่คืออะไรนะครับนะ สิ่งที่ควรทำคือตามหามอนตามหามอน มันจะมีมอนอยู่3ตัวที่ควรตามหานะครับมันจะเป็นตัวระดับ Epic นะครับก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้เจ้าหมีดำนะครับอันที่เสา speed แล้วก็เสา power 3อันเนี่ยครับ3ตัวเนี่ย หาให้เจอก่อนเลยนะครับ แล้วก็ท่านก็จะสบายนะครับส่วนมอนที่มีอยู่ตัวอื่นนะครับที่เรากาชามาได้นะครับ ก็ อัพเลเวลให้ถึงสูงสุดก็แค่ประมาณ50ก็พอนะครับ50ก็พอนะครับ แต่แล้วเราจะไปเน้นในตัวที่ผมบอกคือตัวเสา speed กับเสา power นะครับ อะไรมึงเนี่ย นะครับนะ wave 4นะครับ ไม่ยังไม่ con พี่ยังไม่ con นะครับ มันต้องใช้เท่าไหร่ต้องใช้10ใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเรา กาชาสัก10แล้วกันนะครับ แล้วก็จะได้ดูสำหรับคนที่สงสัยว่าเปลี่ยนด่านใหม่ยังไงนะครับนะ สมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัว เปลี่ยนยังไงนะครับ ตึ้มเปลี่ยนยังไงนะครับคือต้องมาตรงนี้แล้วก็มา select map ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก normal ตรงนี้ก็จะเป็นการเริ่มด่านใหม่นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้เราคงจะแพ้แล้วนะ จะแพ้แล้วจะแพ้แล้วไม่ ไม่ เงียบเรียบร้อยนะครับแพ้นะครับ นะครับ เรียบร้อยครับจบที่ wave 5 New Record กลับไปที่ wave 1นะครับฟรีไม่เอาไม่สนครับ confirm ก็2ตัวนี้นะครับถามว่าตอนนี้เขาอัพตัวไหนเขาอัพตัวนี้ดีกว่า อัพถึง15ละครับ อย่างที่บอกครับอัพให้ถึงแค่50ก็พอนะครับสำหรับตัวที่ เราไม่ใช้งานนะตัวที่เราไม่ใช้งานนะครับ ตัวไหนที่เราใช้งานก็คือเดี๋ยวจะ อัพไปเต็มเหนียวเลย โดยเฉพาะ3ตัวที่บอก เสา speed เสา power แล้วก็หมีดำนะครับ เดี๋ยวขอได้หินเขียวสัก กาชาสักครั้งหนึ่งดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมจะ วาร์ปไปถึงตอนที่ ผมมี ทั้ง3ตัวที่บอกแล้วนะครับก็คือหินมีหินก็คือเสา speed เสา power แล้วก็หมีดำนะครับ อันนี้อยากจะอันนี้สักหน่อยหนึ่งอยากได้หิน เขียวไหมหินเขียวไหม สับมีเหรียญคูณ2ไม่เอาสนใจนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่เล่นมานะครับตรงนี้นะครับ Play Skill ตรงนี้ถามว่าควรอัพอะไรอันแรก อันแรกเลยก็คือตัวเงินครับ เก็บให้ถึง 1,000 เลยแล้ว unlock เงินก่อน unlock เงินเสร็จปุ๊บแล้วค่อยมา unlock power นะครับนะ แนะนำเลยว่าควรจะอัพเงินก่อนเพราะเงินสำคัญกว่านะครับ โอ้ยจะอะไรจะถึง10เนี่ยตั้ง3ด่านเนี่ยจะถึง10นะครับ ตึบเจือบแคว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 บมันแควบมัน มาละ wave 5แล้วครับต้องถึง wave 5 6 7 8ต้องถึง wave ต้องไปถึง wave 9ดิใช่ไหม โอเคมาได้ได้ได้ อัพเลยนี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออมาเยอะเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะนะครับเพราะมันกัดไม่ทันนะครับนะ ก็ไอ้2ตัวนี้ก็จริงๆก็ต้องอัพถึงเลเวล50ก็อาจจะทั้งสองตัวนะครับนะแต่หลักๆก็คือเอาไอ้เจ้ามอคค่ากว่ากันเพราะมอคค่า โจมตีแรงกว่านะครับ แรงกว่าไหมอ่ะเดี๋ยวเขาดูนะ37ใช่ไหม19น่าจะพอๆกันครับแต่ว่ามอคค่ามันเป็น speed fast ไง นี่ speed slow อีก2ด่านอีก2ด่าน กาชาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะพับ เอาละ ต้องการอีกหนึ่งก้อนนะครับสำหรับหินเขียวนะครับเราจะไปกาชากัน โอ้โหมี buff มี buff มี buff ดับมี buff ป้องกันครับอัพ buff ป้องกัน โอ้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 หลุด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 ไหมไม่หลุดนี่หว่า โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บได้อยู่นี่นี่ ได้อยู่นี่ได้อยู่แปลว่าได้เลย <laughs> ได้อยู่แปลว่าอะไรไม่ได้ใช่ไหมโอเคละอ่ะเรามากาชาสักรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะวาร์ปละมาดูกันจะได้ตัวอะไรมาเสริมนะครับ ตะ มึง เฮ้ยอีพิกหมีน้ำตาล คือเมื่อก่อนต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะหมีน้ำตาลก็สำคัญนะครับ แต่ว่า ตอนหลังมาเนี่ยเกมมัน อัปเดต เกี่ยวกับ เวลา stun นะครับทำให้หมีน้ำตาลนั้น speed มันแค่ very slow มันเลยไม่เอาไม่อยู่นะครับฉะนั้นหมีดำดีกว่านะครับ อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวผมก็จะ warp ไปถึงตอนที่ ผมมี เสา speed เสา power แล้วก็หมีดำแล้วดีกว่าจะได้มาดูกันครับว่ามันดียังไงนะครับนะโอเคไป เสา power ครับผม ก็ทีแรกตั้งใจว่าจะ หาเสา power เสา speed แล้วก็หมีดำให้ครบแล้วค่อยทำคลิป แต่ปรากฏว่าเฮ้ยได้เสา power มาว่ะ ตั้งเลยนะครับนี่เห็นไหมเพิ่งได้มาเท่านี้ครับตอนนี้ตั้งเลยนะก็เดี๋ยวจะอัปเดตเป็นระยะระยะดีกว่าเปลี่ยนใจละจะไม่แบบทีเดียวละนะครับก็สังเกตอ่ะตอนนี้ก็เล่นมันนิดหน่อยเนาะมีตัวมอนอยู่ก็ นิดหน่อย เนี่ยมีแค่เนี้ยตัวมอนตอนนี้ของผมนะก็ตอนนี้นะครับก็ผมอัพให้ตัวมอคค่าตัวเดียวเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่เวล14นะครับ แต่พอได้เสา power มาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ต้องทำนะครับก็คืออัพเสา power กับเสา speed ให้เต็มก่อนนะครับแล้วค่อยอัพตัวมอนทีหลัง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ อัพเสา power อย่างเดียวเลยนะครับก็เดี๋ยวพอถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยว มาเจอกันอีกนะไปลุยนะครับ ติ้งนองติ้งนอง และแล้วเราก็ได้เสา speed มาแล้วนะครับ ก็ แน่นอนครับว่าต้องหาทางจัดทีมใหม่นะครับนะ ก็เดี๋ยวเสา speed อยู่ตรงนี้เลยนะครับนะนี่ ก็เริ่มใหม่เนาะปั๊บปั๊บ normal นะครับ ปึ๊บ speed ครับเสา speed ปึ้งนะครับอ่ะก็ ตอนนี้ก็เล่นมาพอสมควรแล้วครับก็ได้ ตัวหลักนะครับผมยอมรับว่าเป็นตัวหลักก็คือเสา power กับเสา speed 2ตัวเนี่ยคือตัวหลักเลยนะครับแล้วตอนนี้ผมต้องการ หมีดำอีกหนึ่งตัวซึ่งนะครับซึ่งจะมาแทนตัวมอคค่าครับซึ่งตอนนี้ก็ ผมก็ต้องอัพเวลให้ทางเสา speed แล้วก็เสา power ก่อนให้เต็มนะครับโดยเฉพาะเสา speed เนี่ย เรียกว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะ ก็พยายามอัพให้เต็มก่อนเสา power ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือความเร็วนะครับเป็นเรื่องของปีศาจนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้ว เนี่ยครับตอนนี้ผมรอแค่หมีดำเท่านั้นนะครับนะ โอเคเดี๋ยว พอได้หมีดำแล้วเดี๋ยว กลับมากันอีกทีนึงนะครับมาดูกันว่าหมีดำมันดียังไงนะครับผมถึงแบบ บอกเลยว่ามีแค่ เสา speed เสา power แล้วหมีดำเนี่ยไปได้ไกลมันจะไปไกลยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เต้ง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  และแล้วเขาก็มาแล้วครับหมีดำฟิลลี่นะครับ ก็ มาดูกันว่าทำไมผมถึงพยายามตามหามันเหลือเกินนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปเริ่มที่ด้านหนึ่งใหม่เลยโอ้ยเดี๋ยวก่อนโหมีคอยคูณ2อ่ะเสียดายนะครับ ตอนนี้ผมไม่สามารถจะคูณ2ได้แล้วเนื่องจากว่าใช้แอปไปแล้วเต็มนะครับนะ โหไม่ค่อยคูณ2เสียดายอ่ะช่างมันนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ ไปเริ่มที่ ด้านหนึ่งใหม่นะครับด้านหนึ่งใหม่ ก็เอาออกครับเอาเป็นฟิลลี่มาแทนนะครับนี่ ฟิลลี่นะครับ เสร็จแล้วเอาเจ้า หมาดำเมื่อกี้ไม่ใช่หมาดำสิหมา มอคค่าเนี่ย ก็ สังเกตดูว่าตอนนี้ เลเวลทุกอย่างตอนนี้ของผมก็จากเมื่อกี้เนาะจากเลเวล34ก็อยู่ที่เดิมเนาะก็จะมาอัพทางด้าน speed แทนครับส่วนตัวมอนตัวอื่นก็เหมือนเดิมครับเลเวลไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับอ่ะมาดูกันว่าทำไมผมถึงตามหาเจ้าฟิลลี่กันนะครับมา ดูกัน โอ้แต่ speed มันคูณ1อ่ะมันคงจะไม่สะใจเท่าไหร่นะครับ นี่ขนาดว่า ยังแค่เลเวล1นะครับ ปึ๊บพับปึ๊บพับเนี่ย ก็ หลังจากนี้อาจจะต้องอัพฟิลลี่ให้มันแรงขึ้นสักนิดนึงนะครับเพราะว่า ถึงแม้มันจะโจมตีเร็วแต่ว่า ทางโจมตีไม่แรงมันก็เอาไม่อยู่นะครับนะหัว แต่หลักๆก็คือพยายามอัพ speed เสา speed ให้เต็มก่อนจะดีที่สุดนะครับ ก็ตอนนี้ speed อยู่ที่เลเวล6เนาะเดี๋ยวถ้าถึงเลเวล10แล้วก็ จะกลับมาอีกทีนึงเพื่อจะมาอัพเจ้าฟิลลี่เป็นเลเวลอื่นเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ เรียกว่าตัวหลักผมครบแล้วล่ะครับตัวหลัก3ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้ผ่านด่าน normal ได้นะครับด่าน เนี่ยผ่านด่าน normal ทั้ง3ด่านได้ แค่3ตัวนี้เท่านั้นนะครับจะทำให้ผ่านด่าน normal ได้ครับก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ก็ ขอไปอัพ พลังก่อนนะครับเห็นไหม เอาละครับผม และแล้วนะครับ เสา speed ผมก็อยู่ที่ เลเวล10ซึ่งคือเต็มแล้วนะครับเสา speed ได้แค่เลเวล10เนาะสูงกว่านั้นไม่ได้แล้วครับ ก็เลเวล10แล้วนะครับหลังจากนี้ต่อไปนะครับผมก็จะ อัพเลเวลเจ้าหมีดำให้ถึงเลเวล50ก่อน แต่ตอนนี้เงินไม่น่าพอแล้วนะ ก็เป้าหมายนะครับก็คืออัพเลเวลหมีดำให้ถึงเลเวล50แล้วก็หยุดไว้นะครับ50แล้วก็หยุดไว้เสร็จแล้วก็อัพตรงเสา power ต่อนะครับนะก็เดี๋ยว เล่นจนถึง ผ่านไปจนถึง wave ที่ มันมีกี่ wave วะจำไม่ได้ละ60ไหม อ่ะ60 60แหละนะครับ ก็เดี๋ยวเล่นไปถึง wave ที่60แล้วจะมาให้ดูนะครับว่าณทีมของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือ wave ที่60ของด่าน normal ตรงนี้เนาะเนี่ย ก็ตอนนี้ก็มีอยู่เท่านี้ก่อนเนี่ย คือเบื้องต้นอย่างที่เห็นเลยครับก็คือผมสนใจแค่3ตัวนี้นะครับจะไม่ได้สนใจตัวอื่นเลยนะครับสังเกตดูว่าตัวอื่นจะไม่ได้อัพเลยนะ ตั้งแต่เริ่มต้นมาก็มีอัพตัวนี้ที่เริ่มต้นก่อนที่จะได้หมีดำใช่ไหม อันนี้ก็อัพตามที่มันแนะนำให้ส่วนตัวอื่นจะไม่ได้อัพเลยนะครับอ่ะก็อย่างที่บอกเขาเดี๋ยวอาจจะอัพตรงนี้เจ้าหมีดำเลเวล50แล้วที่เหลือก็จะอัพเป็นเสา power แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ wave ที่60นะครับก็เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า ต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ถึงจะผ่านนะครับแค่3ตัวพอนะโอเค ก็เหมือนเดิมครับไปก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับเนาะ เอาเป็นว่าก็ wave 60 นะครับใน ด่าน normal ด่านแรกก็ จบไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมใช้ เลเวลของตัวละครหลัก3ตัวที่ผมบอกเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ทำไมไม่ได้เงินวะทำไมได้ตัวนี้วะ โอ้โหนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าผมใช้เท่าไหร่เนาะ อ่ะก็คือตัวแรกอ่ะ เสา power ผมใช้ที่150นะครับส่วนตัวหมีก็อยู่ที่50และเสา power เสา speed อยู่ที่10ก็คือเต็มเลยนะครับ max เลย นะนี่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าอยากจะเอาผ่านชัวร์ๆเลยนะครับก็คือเสา power ควรจะเป็น200นะครับถ้าเลเวล200เนี่ยจะผ่านที่ normal ตรงนี้ชัวร์ๆเลย 100% นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวหมีก็ใช้ที่แค่50ก็พออย่างที่เห็นก็ผ่านนะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็ พยายามอัพเลเวลเสา power ให้ถึง400เต็มก่อนนะครับ max ที่400ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยไปอัพหมีดำที่หลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นไปให้ถึง ด่าน ตรงนี้สุดท้ายเลยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าใช้เลเวลเท่าไหร่นะครับ ซึ่งทีแรกผมนึกว่าจะได้ rune ใช่ไหม rune นึกว่าจะได้หินแบบว่าเพิ่มเงินนะครับนั่นได้เงินเพิ่มหิน attack นะครับซึ่งจะบอกว่า ถ้าได้หินเพิ่มเงินนะครับอันเดียวผมให้ดูดีกว่าเดี๋ยวผมขออัพตรงนี้ก่อนนะ ครับ ผมบอกจะอัพใช่ไหมผมจะอัพให้400เลยนะครับ เดี๋ยวเก็บก่อน โอ้ได้เยอะเลยเนี่ย เกือบ300นะครับ ก็มาดู speed หนึ่ง อันนี้มอน1ตัวจะฆ่าได้1นะ682นะ683 684และ685ถูกไหมครับนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับถ้าเกิดว่าได้หินหนึ่ง rune นะครับได้หิน เดี๋ยวดินะถ้าสมมติว่าตรงเนี้ยเป็นหิน rune ที่บอกว่าเป็น coin อ่ะ coin 300% นะครับใส่เข้าไปให้เจ้าหมีดำเนี่ย เวลาหมีดำฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้เหรียญครั้งละ4นะครับจากครั้งละ1เป็นครั้งละ4นะครับเสร็จแล้วก็มาเป็นตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่า ให้ unlock อันนี้ก่อนนะครับพอ unlock ตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจากครั้ง4จะกลายเป็นครั้งละ8พอครั้งละ8เนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ยสบายมากขึ้นนะครับในการหาเงินนะครับสบายมากในการหาเงินมันหาครั้งละ8มันเร็วมากเลยไง นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมต้องกลับมาเล่นด่านนี้ก่อนนะครับเพื่อ หาหินรูนนะครับเพื่อจะได้ เอาไปอัพให้ได้เงินครั้งละ8จะได้เร็วขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวก็อย่างที่บอกเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีก็คือ ผมจะมาทงด่าน ด่านนี้แล้วนะครับนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เลเวลเท่าไหร่นะครับโอเคไปเดี๋ยวเจอกันครับ ก็ได้แค่เกือบนะครับสุดท้ายได้แค่เกือบนะครับแต่ก็ ถือว่าเป็น แนวทางที่ดีนะครับก็คือว่า จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะผ่านแหละครับนะแต่ว่า จังหวะเจ้าหมีดำเราต่อยพื้นแล้วก็ โดนอมตะพอดีนะครับก็เลยไม่ผ่านแต่ก็เบื้องต้นนะครับก็คือว่า อย่างที่บอกนั่นคือ3ตัวแรกของเราก็คือตัวนี้นะครับก็คือ เสาก็อัพเต็มแล้วเดี๋ยวคำตรงนี้ดีกว่า เสาคืออัพเต็มนะครับแล้วก็ speed คืออัพเต็มแล้วก็หมีดำเนี่ยแค่300ก็พอแล้วนะครับ ทีนี้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพวกเพื่อนๆนะครับผมก็ใช้ทีมนี้นะครับนะแล้วก็ อัพเลเวลให้ถึงแค่50นะครับแต่ดูเงินก็ดูเงิน จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเล่นปกติแล้วเนี่ยผมว่า แผงหลักข้างหน้าเนี่ยคือเท่านี้โอเคละส่วนที่เหลือนะครับแล้วก็ ถ้าอัพเลเวลไปอีกก็คงผ่านได้สบายๆนะครับ ซึ่งหมีของผมก็มี1ดาว ทองแดงนะครับก็คือไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเลยครับก็คือไม่ได้กาชาเพิ่มเลยนะครับนี่คือตัวกาชามีตั้ง 2,000 กว่านะครับที่เพิ่ม2อย่างก็คือว่า ก็คือเพิ่มเงินกับเพิ่ม Double Attack แค่นั้น 2 อย่างนะครับ ที่เหลือไม่ได้เพิ่มเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ที่เหลือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับเลเวล1เลเวล1หมดเลยนะครับนะ ก็จริงๆแล้วอะ ถ้าเล่นปกตินะครับ ก็คือคงไม่มีใครจะอั้นไว้แบบนี้หรอกนะครับ ก็คือว่า อั้นไว้เพื่อแบบ เล่นเล่นแบบให้มันยากๆอ่ะผมไม่มีใครทำหรอกอันนี้คือผมอั้นไว้เพื่อทดลองเฉยๆนะครับ แต่ว่า ก็อย่างที่เห็นครับก็คือว่า ไม่ได้กาชาเลยนะครับ ก็แค่1ดาวเงินนะครับ ทั้งคู่เลยทั้งคู่ทั้งคู่ทั้ง3เลยนะครับนะ ก็คือทำให้ พลังattack bonus ไม่มีนะครับ ก็คือตรงนี้นะให้ดูก่อน เห็นไหม attack bonus ตรงนี้ไม่มีนะครับนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น 2 ดาวทองแดง 3 ดาวทองแดงเนี่ย attack bonus จะเพิ่มขึ้นถูกไหมจะโจมตีแรงขึ้นถูกไหมแต่นี้ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็เพิ่มแค่ 2 อันนะครับ ที่อื่นไม่ได้เพิ่มเลยอย่างที่บอก ก็อยู่ที่จังหวะแล้วนะครับเนาะถ้าเกิดว่า คนเล่นปกติอ่ะก็อย่างที่บอกคือคงจะอัพเลเวลตัวละครแบบเต็มเหนียวแล้วครับนะคงไม่อั้นแบบผมหรอกนะครับ อ่ะก็เป็นว่า มันผ่านได้แหละนะครับ หลักๆก็คือ 3 ตัวนี้พอนะครับ ที่เหลือก็ลองไปจัดๆดูแล้วกันเนาะโอเค ยังไงก็นี่เป็นคลิปเบื้องต้นนะครับสำหรับ ผู้เล่นมือใหม่นะครับ แนะนำให้อัพ3ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าผ่านแล้วนะครับ ส่วนถ้าผ่านแล้ว นะครับก็คือจะได้ ผ่านด่านนี้เนาะก็จะได้สลามคิงมาเป็น ของรางวัลนะครับ ก็เปลี่ยนจากหมีดำเป็นสลามคิงนะครับ แล้วก็ย้ายมาไว้ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเสา power ตรงนี้เสา speed แล้วก็สลามคิงตรงกลางแทนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็อัพสลามคิงจนเลเวลเต็มเหนียวเลยครับ 400 500 ก็ผ่านไปนะครับ เพราะสลามคิงได้ใช้ เยอะมากนะครับนะก็ แนะนำเท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปก็ยาว 20 นาทีได้แล้วครับนะแล้วก็ เป็นเบื้องต้นที่เรียกว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์ทีเดียวสำหรับปี 2023 นะครับนะ โอเคครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ